ที่บอกนะครับว่าตรงนี้เป็นโซนสำหรับยกยอดนะครับ เพราะว่าเมื่อยอดเริ่มเขียวล้วนหรือว่าเผือกล้วนนะครับ เอ่อเราก็จะย้ายมาอยู่ด้านหลังเพื่อจะทำการยกยอดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะยกยอดหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้น หนึ่งต้นก็คือยอดตรงต้นนี้นะครับ ก็คือ เอ่อเดี๋ยวดูสภาพของเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูสภาพเขาก่อน ว่ามาทำไมเราต้องยกยอดเขา มาดูกันนะครับ ก็คือสภาพก็คือว่า เนี่ยเห็นไหมเขียวเขียวเขียว แต่ถ้ารวบใบเขียวออกเนี่ยใบเขียวออกเนี่ยมันก็จะมีใบที่เขาเคยด่างอยู่คือใบนี้ นะครับ ใบที่เคยด่างอยู่คือใบนี้ นะ มันเดี๋ยวจะเอาออกเลยไอ้ที่ที่มันเขียวๆทั้งหลายแหล่เนี่ยออกให้หมดนะครับจนถึงใบนี้ ครับ ทีนี้ตัวยอด ตัวยอดออกไปแล้วแต่ตัวฐานที่มันเคยเป็นไม้ด่างเนี่ยเป็นเป็นใบด่าง มันก็มีร่องรอยเห็นแล้วคือใบนี้นะครับ ที่ว่าออกมาแล้วด่างแล้ว เห็นไหมนี่ด่างแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะยกยอด ยกยอดก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ จับหั่นเท่านั้นเอง จับหั่นมันนะครับ ก็ก่อนจะหั่นทุกครั้งก็จะต้องฆ่าเชื้อ สิ่งสกปรกออกไปก่อน นะครับ เดี๋ยวกล้องมันสูงเลย โอเคนะครับ ทุกครั้งก็จะต้อง ฆ่าเชื้อ ด้วยสารยูกินะครับ ฉีดเลย ชโลมไว้นะครับชโลมไว้ รวมทั้งอุปกรณ์ด้วยคือมีด นะครับมีด เสร็จแล้วที่เราเล็งไว้นะครับ เราเล็งไว้ เราเล็งกาบนี้ให้ออกไปด้วย กาบนี้เหลืออยู่ กาบนี้ไปด้วย นะครับกาบนี้ หั่นเลย ก็ได้ยอดมาแล้วนะครับ ยกยอดไปแล้ว แล้วอันนี้ก็ชโลมน้ำยาไว้ ชโลมไว้ มีรากอยู่ไม่เป็นไร ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือเป็นยอดที่เขียวไม่เป็นไร เราก็จะหวัง ที่เราหวังเนี่ยก็คือหวังยอดนี้ว่าจะออก ออกหน่อใหม่ ที่เหลืองไอ้ที่มีด่างนะเพราะว่าก้านเก่าก็ยังมีอยู่ก็คือก้านนี้ด่างอยู่ เห็นด่างไหมเห็นไหม ด่างเนาะ ก้านใบนี้ก้านเก่าก็ด่าง อันนู้นอันนู้นก็ด่างเห็นไหมด่างอยู่ ก็เดี๋ยวรอเวลาเท่านั้นเองว่าเขาจะออกอะไรมาให้เราบ้างแต่ที่แน่ตอนนี้ มีให้มาแล้วหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งที่ซึ่งเดี๋ยวก็คงต้องดีขึ้นเพราะว่า เพราะว่าไอตัวยอดมันถูกออกไปแล้วมันก็ต้อง ตาข้างก็จะโตแล้วทีนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเรากลัวเชื้อโรคเราก็ ชโลมด้วยสารยูกิก็ป้องกันเชื้อโรคได้ แค่นี้เองนะครับยกยอด ที่เหลือก็ดูผลงานว่า มันจะ ดีขึ้นหรือว่า มันจะด่างหรือว่ามันจะไม่ด่าง <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ มาต่อนะครับเมื่อตอนที่ว่าเราเราลองดูว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะจะจะด่างหรือไม่ด่างนะครับตอนนี้ปรากฏว่ามันออกมานี่โอ้โหหลายหน่อเลยนะครับ ออกมาเยอะเลยนะครับหลายหน่อ นะทีนี้ก็ ที่ออกมานี่ก็ด่าง ด่างเกือบหมดเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีอยู่อยู่หน่อหนึ่งนะก็ก็แยกใส่กระถางแล้วนะครับแยกใส่กระถางแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เนี่ยถ้านับดูแล้วเนี่ยมัน มันขึ้นมาอีกอีกเยอะเลยนะครับอีกหลายหน่อเลย อันนี้คือการยกยอดอันนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าเราได้หน่อ ที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยด่างทั้งนั้นเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับวิธีการยกยอดแล้วก็รอลุ้นเอาเอาหน่อที่ขึ้นมาใหม่เร็วดีนะครับไม่ได้ช้าแล้วก็ได้ผลผลิตที่ทันตลาดนะครับ งั้นก็จบคลิปนี้โดยบริบูรณ์นะเอาผลลัพธ์มาให้ดูครับสวัสดีครับ